น้องสาวเอ๋ย และคันสิบอกบอกเลย ให้โทรเว้าทางทางสายได้ละนะ และคันเสียคำลา บ่ต้องมานอถึงอาย และอย่าพาเขามาไกล หูแน่เด้อว่าใจ บางคนพายมันอ่อนแอ เอ้ยเด้อให้รู้ตนไอ้แน่คนที่เป็นโน ผู้แพ้เออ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  เสียทนได้เออ แม่นจังใด โน ละนางเอ้ยโอ้ ยเออนางเด้อ เอาจะลาเจ้าป่าบาเข้ามาให้เห็น ไม่จำเป็นต้องพาเขามาเว้าเหตุผล แค่โทรบอกก็พอแล้วละหัวใจคน ไม่ไม่ถามเหตุผลว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจคนภายเมื่อตาเพียงได้ยินข่าวเจ้าก็เจ็บแล้วสนใจ บอกเลิกอายเบาง่ายว่าจบกันบ่ต้องสรรหาหมื่นพันมาเว้า ดิน โมเจ้า มาเว้าเรื่องราวให้ฟัง เว้าคิดมากจังจักสิเว้ากับอายจังได้ ว่าจากปากเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ ขอบคุณ หลายหลายแต่ไม่เป็นไรหรอกนะขอเวลาบางผู้เสียใจภายท่าอภัยเด้น้องลาที่ใจอายบ่แข็งบ่ได้แรงนำใจต่อไม่ตีแปลหัวใจให้ดีจังทักทายยามพุน ยามใจบุญ อายบ่อยากสิเห็นหน้าเขา ยานหัวใจเหงามันสิกันน้ำตาบ่ไหว บ่ใหญ่ยังดอกเพียงคิดอยากบอกอ้ายก็ดีใจ หูหมด ความหมาย แค่นี้ก็ดีมากพอยามใดท้อหรือเสียใจจังเว้ยอันมาเติมมาแท้ก็ดีได้ไว้สงใจ ลาจากอายเพียงเบาส่งตามสายมีความหมายเดียวกันว่าพี่เป็น นอคนแพ้